แยกกันไม่ออกวิถีชีวิตของคนบ้านเรากับตอนโนดเพราะฉะนั้นปลมมองว่ามันสำคัญแล้วก็ เป็นเรื่องที่ว่ามันต้องพึ่งผ้าแล้วก็พึ่งพิงเมื่อเราได้เรียนเรียนกับตอนโนดค่ะ
ป้าอยากจะฝากอะไรให้กับคนรุ่นหลังเกี่ยวกับการอนุรักษ์ต้นโนดครับ
ค่ะ ปาอยากจะฝากว่า เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยอย่าทิ้งวิถีชีวิตของตัวเองโดยเฉพาะตาลตะโนดถ้าเราไปเรียนที่อื่นได้ดิบได้ดีไปทำงานกันอย่าลืมลบมาสนับสนุนเรื่องของตาลตะโนดโดยเฉพาะตอนนี้มันน่าจะผลักดันตาลตะโนดเป็นพืชเศรษฐกิจของสงขลาไปโดยซ้ำเรามัวแต่มองเห็นอย่างอื่นนะคะแล้วก็ ถ้าว่า มีคนสนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้วิธีตาลตะโนดที่นี่มีตั้งแต่โนดแต่หน้าแต่เล่เนี่ยก็ เชิญได้นะคะที่ศูนย์เรียนรู้วิธีโนดนาเลตำบลถาหินเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หกค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้ที่เคนพามาดูวิถีชีวิตของคนในชุมชนสทิงพระ
อืมก็ตั้งแต่ที่เรามาตั้งแต่เช้าถึงเย็นใช่ไหมก็คือรู้สึกแล้วก็เห็นได้จริงๆเลยว่าต้นตาลโตนดเนี่ยสำคัญกับชาวสทิงพระจริง
อืม
อืม
จริงเราอยากที่จะให้คนรุ่นต่อๆไปเนี่ยได้อนุรักษ์ต้นตาลเอาไว้มากๆเลยนะ
ถ้าขาดไปนี่แบบ
ใช่
แย่เลย
ๆใช่
ใช่
อืม
และพวกเรานะครับในฐานะเยาวชนจังหวัดสงขลาขอเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานรักษาและต่อยอดต้นตาลโตนดให้คงอยู่คู่ชาวสทิงพระสืบไป และสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณและสวัสดี